พี่น้องทางไหนมาซื้องัวคือซื้องัวหลายแถมมื้อนี้
โอ้พี่น้องทั้งคุณนะครับทั้งเมืองน้ำเยื่นครับผม
โอ้
ผมเอง
ซื้องัวหลายมื้อนี้เราซื้องัวหลายโซเลยเด้ซื้อหลายโคมเลย
อยู่ครับ ก้อนที่เบิด
ราคามันหลายปานใดล่ะ
14,500บ่ได้แค่
โอ้บ่ต่อเพิ่นล่ะกัน14,500มันงามแฮง ต่อเพิ่นอยู่พี่น้อง
ต่ออยู่ครับ
ต่ออยู่บ่ ต่อหลายปานใด
ให้เพิ่น10,000ครับ
เออต่อมันก็บ่ผิดล่ะจังก็ยังว่าต่อ
ซื้อของขายเนาะแต่ลูกสาวเพิ่นน้อง3 ล้านก็ยังให้ล้านเดียว
โอ้ยบ่แต่งเด้อละเพราะหลานปันตายแต่งเป็นสีเหลืองอีก
ลูกสาวผมแต่งหลายอยู่ดิ
นี่
เท่าไหร่ซื้อ
โอ้ย คิดมากอยู่1,000ก็บ่ไหลบ่
โอ้ย2,500อยู่ลุงขายบ่ได้ ผมยังแม่มันหลาย
มองเดียวด้วยมองเดียวด้วยนี้จากการประเทือบนนี่สิบ่ป้าเพิ่นกลับมา
เอา3,800ลุง
เอาขึ้นเป็นพันมันลง200เนาะ
ลด200ลด200เอ้ามักกะซื้อ บ่เป็นหยังมักกะซื้อบ่มักกะบ่ว่าเพิ่นว่าบ่แทนเพิ่นดอกว่า เป็นจังได เหลือเท่านี้ เหลือเท่านี้
เหลือตัวเดียวอ่ะ
คือบ่ขายให้เวียด
บ่เอาเขาว่าท่านเขา
ฮะ
วัดเวียดบ่เจ้าแล้วมันบ่ทันพอ
บ่หมื่นเท่าใดล่ะ
14,000
โอ้ตัวบางไง14,000แล้ววะ เวียดสิบ่มักนั่นเนื้อบ่ทันหลายเนาะ กับสีมันงัวงามก็ประมาณนี้ล่ะ บ่แม่นมันม่านบ่ไง14,000ตัวแบบใหญ่เลย งัวเรา เป็นยังที่ซื้อที่งัวจ่อยฮะ
ซื้อว่าจ่ายแต่จะมีกำไรซื้อว่าอ้วนไปจ่ายลงรูปจ่ายสิ
โอ้ยเป็นแนวนั้นบ่ ถืองัวจ่อยไปอ้วนเพิ่นมีกำไร
9,000
ฮะไว้ก็ได้แหล้วเนาะ
แต่แม่มันก็ได้ 6,500
นั่น
นั่น คนหก 6,500แม่มัน
ห้องเนาะ กันเสียมือซื้อก็ได้ให้4,000กันเสียมือซื้อแม่นอยู่บ่ถ้าแม่นเสียมือซื้อ
6,500เอาหรอ
กับแม่กับลูกมันจากบาท 9,000 6 7 8 9ลูกมัน3,000กว่า แต่ว่าสิขาย 4,000 แม่นอยู่บ่
อัน เขาไปเลี้ยง 4,000 บ่
เนี่ย 8,000 เพิ่นว่าพี่น้อง 8,000
ยังแม่สนุก 6,000
ผู้ต่องัวก็ต่อบ่จูบบ่เจ้าพ่อเม็ดเว้ย ต่อคือเสียมือนี่นะต่องัวใส่เลยเสียมือ
คือเสียมือแม่นเสียมือต่อดี
โอ้เราต่อลีลาเราความเว้าเราคืออันนี้เรา เว้าว่าคือเว้ยบ่แม่นไปหาฉีดยางัวได้สิเว้าแนวนั้น อย่าบำรุงเราหลายเด้เราฉีดยางัวแล้วก็เรา
2,000 นี่สิขายให้นี่
โอ้ยต่อบ่จูบบ่เจ้าเลยหายไปต่องัวจักต่อแนวใด เนาะ
ต่อยันเดี๋ยวซื้อ
เอ้ย <laughs> นั่นผู้ขายก็ยังหูแต่ข่อยฟังก็ยังหูต่องัวแนวนี้บ่ได้งัวเพิ่นใด
แต่เขาถามมาเงินเดือฝ่าต่อฝ่าดี
โอ้ยบ่คือเนาะ
ต่อบ่ใจ
โอ้ต่อบ่ใจโอ้ยว่าไปอีก เนี่ยเตะละเพิ่นนี่
เดี๋ยวสัมผัสพ่อใหญ่นี่แน่
ไอ้สามตัวรูป 3,000
แกใหญ่ขนาด
โอ้ย
โอ้ยคันว่าโอ้ยเดี๋ยวบ่ถามซะหรอก
แต่ว่าผมบ่ย่าน ผมงอกเขียวขนาดนั้นอยู่เพิ่นไปส่งบานพอดีเมียเพิ่นป่วย
ข่อยผสมหลอดข่อยสมตู้น้ำเชื่อมจัง
เป็นหยังก็เว้าจังได๋ก็เว้าคือ
ขายไข่เบิ่งว่างามเถาแกเอ้ย เบิ่งเอาโลด
20,000เท่าใด
ขายเพิ่น27,200
ขายแล้ว
ขายแล้ว
พ่อซื้อ
ผมนี่ก็คือ
พ่อซื้ออยู่บัดปี
เออ
ผู้ขายกับพ่อขายเพิ่นปีเพราะว่าเมียบอก
ขายก็ได้เงิน
เออได้แล้วเนาะ
ผู้ขายก็ได้เงินผู้ซื้อก็ได้
ได้อันผู้ขายได้เงินได้ซ้ำเก่าบ่ได้ได้ซ้ำมาม่าอยู่บ่
อย่าบ่ได้ฮอเก่า
นั่น
ตอบเตียงโพด
เออธรรมดาละพ่อขายสมมาพระควร
ขาย28,000ให้เพิ่น
อยากได้กระเทิน
ผมซื้อพ่อใหญ่
กำไรเพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็ขาย มันม่านพร้อมอยู่บ่
หางัว
คือยังถ้าก็ได้แขวงัว
หัวแขวของกะลอน
โอ้ยมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่เอา งัวฮักก็สิได้แขว
เออ
บอกกันตรง เพิ่นใส่หัวอาหารบ่
บ่ครับเอางัวเลี้ยงธรรมชาติ
เออกับธรรมชาติผมก็ธรรมชาติ
บ่มีหัวอาหารดอกเพราะว่าแต่เงินซื้อปุ๋ยก็บ่มีอยู่นี่จังบ่ได้ขาย
หัวอาหารผมไปซื้อหัวอาหารมาให้
ห้ามก็กินอยู่ดอกพ่อใหญ่แต่ว่าบ่ได้กินมื้อหลายมื้อละโปแล้วหยังไป
27,200 บาท
อืม
พ่อซื้อเบิดปีเนาะ
มันก็พอซื้ออยู่
พอขายก็พอขายเบิด
พวกเวียดนามให้ข่อย 4,000 5,000 แต่ว่าพวกสิซื้อไปเลี้ยงให้ข่อย 7,000 พ่อใหญ่ลื่น200
ขายเอาไปยัง
200 ให้ผู้เลื่อน
200
ก็จะว่าคันให้ซ้ำเขาข่อยก็บ่ขายยังวะ
อืม
ให้ลื่นเขาก็ขายโลดมา
เวียดนามให้เลย 4,000
4,000 5,000ให้
งวดทีมงานพ่อใหญ่เรางามเว้ย
มัน
ผ่าน
มันพยายามจำนะ
เงิน3,500
13,500แม่ลูก
ไม่ใช่
โอ้
ว่า13,500
สามตัวนี่25,000
ตำนี้เพิ่นจอย จอยตัวน่ะตำนี้มันเนาะ
จอยตำนี้คือจอย ไปอยากเลี้ยงมาเอา
อยากเลี้ยงมาเอา
สามตัวเนี่ยไป24,000
แม่ลูกสามตัว24,000
สามตัว24,000แม่แยกลูก
สามตัว24,000
ไปอะไรมาเอา
เกี่ยวเอื้องดีอยู่
ที่ขาดอนมดแดง
โอ้ยเข้ามันก็เจ้าของงัวผูกไว้คือสิบ่ไปเบิ่งมันจักเทื่อ
แม่น
โอ้ยงัวเมียหน่อยเพิ่นดอกนั่น
นี่แหละงัวเสียโฮมไปขายเสียได้กำไรเลยเมื่อวานนี้เขาเลยบ่ซื้อจ้อย
ไซส์ไหนไซส์14,000 15,000
เมื่อวานเขาต่อกันสิได้12,000เหลือมา10,000หล่นเข้ามันเป็นแนวนี้
หาทางจังหวะยาง
เขาเบิ่งคาๆเขาหลอกเข้ามันเขาทางในเอา14,000พระจากไรพี่น้องแม่นอยู่ในหนองคือหมื่นเท่าใดก็คือ
แม่น
พระจากไรไปเลี้ยงแม่เพิ่นก็เม็ด30กับเม็ด40แม่ลูก
รถ
จักลูกจักลูกแล้วจักลูกแล้ว
ลูกสอง
อ้าวลูกที่สอง
ใหญ่มันตัวโดนไป
เบอร์โทรไปนำเบอร์โทรไปนำ
087
อ้าว087
779
779
4119
อ้าว4119ดอนมดแดงเจ้าบาทของงัวจอยเฮา
จอย4,000มองขายเลยมองขายเลย
4,000เราอะมองขายไทยกระโดนพี่น้องบ่เป็นตาขาดทุนเนาะแนวนี้เนาะ4,000นี่เนาะเอาไปเลี้ยงไว้มันอ้วนเนาะ
งานครับ
โอ้จอยปวดเอาไว้
งัวค้างคอ
ว่าช่วงนี้จอยหลายขนาดเลยแม่นี่กับพุ่นน่ะเอาไทยกระโดนพี่น้องพระอยากเอาไปเลี้ยงนี่4,000ซื่อๆเนี่ยมาหลายตัวแน่นอนทางนี้เนาะขายอะไรที่ไปส่งเพิ่นบ่ขายเดี๋ยวไรปานใดล่ะนี่
ขายลูกมันบ่ครับ5,800แม่นบ่
ลูกมัน
5,800บ่ลูก
5,800
หัวใครอยู่ตัวละผู้ซื้อได้ใคร
ผู้ซื้อใครแม่
โอ้ย
ผู้เขาขายกับขาย
โอ้ยโค้งดีอยู่เว้ยมันหักขาเป็นยังสั่นล่ะเอ้าเอาพี่น้องไทยกระโดนเพิ่นจังไดไปนี่เพิ่นว่า4,000เพิ่นว่าเนี่ยท่านนี่เพิ่นก็ต่อ
บ่เอาเงินบ่เอาเงินสิว่า
บ่เอาเลยบ่ให้ต่อ
บ่ได้ห้องผ่าน
ลดน้ำใจอยู่ดอก100 200
เออ
ประมาณนั้นตัวเนาะ
ครับ
เออเอาไปเลี้ยงพี่น้องไปจะใส่เอาไปเลี้ยง
ไปขันของก็เจ้าซื้อมา4 ตัวที่จะจอยๆสิขายไป3
เบอร์โทรไปนะฮะเพิ่นเอาไปเลี้ยงน้ำนั่น
ครับ 062
เบอร์โทรไหนเบอร์ใด เอา062
634
634
9499
9499อยู่ทางไหนนี่
อยู่ศรีสะเกษครับ อำเภอเมือง
บ่ได้มักบ่ได้มักนี่600จังได
ตัวนี้ราคาขายครับ 20,000 5600
<laughs>
โอ้โทษ 23,600ครับ ราคาขาย
ได้ยินแต่ว่า600 3,600
แมน
พ่อขายเบิดปี
เติม 20,000 ได้เด้อล่ะ
พ่อขายอยู่เบิดปี
ปัญหาว่าไดนะครับโกแก่อาจารย์
แต่ว่า FC เพิ่นถามหลายงัวหน่อยจังซี่ 3,000 กว่าบาทพี่น้อง 3,600 บาทมีหลายอยู่บ่
เบิดละครับตัวเดียว
โอ้ยถ้าพ่อเพิ่นซื้อ
เบิดแล้ว
หามาได้ก็พอได้ขายอยู่เนาะกำไรจักร้อยก็200
100ครับชัดเจน
โอ้
แบบลูกผู้ชาย
โอเคอยู่ดอกได้ราคาขวดนึงอยู่ดอกซั่นน่ะ
เนี่ยซื้อกินหลักอยู่เบิดละ
หาตัวใหม่มาอีกพอได้อีกขวดนึง
ตัวนี้ 5,000 กว่าได้ครับนี่นี่
ตัวนี้
แดงเข้ม
5,000 กว่า
นี่ 5,700 ห้องขายบ่ถึงดอก
ขายฮอด 5,000 อยู่บ่บัด
ถึงอยู่ครับ 5,000
ว้ายๆเอางัวหน่อยงัวหน่อยพี่น้องเขาอยากได้
5,000 นิด แม่งัว
เพราะมันซื้อตัวนั้นก็เป็นซื้อเพราะมันซื้อ
ตัวนั้นโกแก่ผ่านอยู่ผ่านโปรอยู่แล้วเราตาม
เพราะว่าเอาไปขายเพื่ออนาคตทั้งหน้า
แม่น
เพิ่นเบิ่งเพิ่นมันเป็นแก่เพิ่นก็ซื้อเด้มันอ้วนมันก็เป็นแก่แม่นแม่นมัน ปั้นของเจ้าของ มาพี่พ่อมางงามมาขาย
แม่น
ให้เบิ่งแขวมันได้แขวแล้วบ่นี่
งัวลูกแดง
ขายลูกหมดเลยขายลูกมันออกแล้ว
เหลือแต่แม่มัน
เหลือจักหมื่น
23,000
23,000 เม็ด40 กว่าพี่น้อง
20,000
23,000 เม็ด40 กว่า สีนี่เบิ่งเครื่องได้บ่ งามของเขาอยู่ รับสองก็ประมาณนี้แต่ว่าซื้อแม่ลูกก็ได้สองโต อันนี้แม่มันใหญ่
ลูกก็ไปส่งเขาล่ะ
ก็เลยแต่ผู้มักดอกก็เลยแต่ผู้มักดอกว่าแต่ว่าใหญ่ของเราอยู่ที่พุ่น
คือที่กี่ขาย 30,000 ตัว
บ่ทันได้สมไปตัว
บ่
ตัวหนึ่งงามๆนะคนนี้เพิ่นขายเท่าใด 26,000 โอ้ 27,200 27,200 แต่มันเป็นแม่สาวหาก็ได้แขว
ตัวนี้งัวลูกแรก
ลูกแล้ว
นี่แล้วลูกมันซ้ำตัว
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านมาเป็นหมัน เอาพี่น้องใครสนใจมีผู้หามีผู้สนใจเอาเบอร์โทรไว้นำดูหามีผู้อยากได้นำเบอร์โทรไว้เบิ่งกัน
094 732 8821
เอาให้มักทักขึ้นมาได้พี่น้อง สูงใหญ่ของเราขนาดเลย
ลูกเดี๋ยวมันคู่มองเลยงัว
รูปแล้ว
รูปแล้ว
ราคามันยังได้จังมาลูก
รูปแล้ว ราคามัน15,000ทุนมัน
ขายเท่าไรบัดนี้
ขาย 14,000
โอ้ยรูปแล้วเนี่ย
กำไรเท่าพื้น
กำไร1,000หักรอดพื้น มาเบิ่งของเฒ่าอยู่เว้ย
ให้เรารู้เห็น
เอาได้แล้วเรียบร้อยแล้วแม่นบ่นี่ เสร็จเหรอ
เดช ลมเดช
โอ้ย กำไรรอดพื้นแล้ววะ ก็สิแม่นตัวว่าซื้อ 4,000 ขาย 3,000 มันก็สิรอดพื้นตัว โอ้ ใหญ่ขนาดเลย เมตร 40 กว่าๆ สูง
ขายงัวใหญ่แน่
มันใหญ่
ราคาถืก 40,000
มันบ่ซื้อเด้ มันใหญ่แฮง บ่ทนหาหญ้าให้เขาว่ะ มันกินหญ้าหลายเด้
กินหญ้าหลายบ่ นี่ล่ะของถืก แล้วงัวใหญ่ราคาถืก
มันล่ะ
นี่ล่ะงัว 150,000
มันล่ะ
บ่ว่าแม่นมาขาย ลูกมันอยู่เฮือน
เอาลูกมันมาเบิ่งนำแหน่แม่ เขาจังสิซื้อ มันต้องมีแนวประกอบเลย โอ้ย เกือบ
ต้องห่วงดอก
50 อยู่ดอก ราคาแสนตะกี้
งัว 150,000 เนาะ
เหลืออยู่ 40,000
ซื้อมา 150,000
กับลูก
บ่ ซื้อมาทีละ
โอ้ย
เอาแต่แม่
จะเวียดเท่านั้นแหละ งัวแนวนี้เวียดให้จักบาทล่ะ
เวียดบ่ให้ บ่ซื้อใหญ่ปานนี้
ใหญ่แล้วก็ผิดเนาะ
ใหญ่หลายก็ผิด
โอ้ย ให้มันม่านซะก่อน ของมาขาย ของบ่ว่าสิได้ขาย บ่ม่าน มันสิขายยากเลยนี่
พุ่นละ ออกพรรษาพุ่นละบัด
เออ แม่นอยู่ดอก
ออกพรรษาไป
ลงไปกับพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากอันนี้ปานใด งัวใหญ่
แม่น
แต่แม่น้อยๆ ใช่ละ แม่น้อยๆ จังได๋ล่ะ นี่จังซี่ แต่ซ้ำนี่เพิ่นขาย 13,000 จังได๋ล่ะ
เออ
ต่างกันเนี่ย
แม่น
โอ้ งัวใหญ่ เอาหาพี่น้องเพิ่นเบิ่ง เพิ่นอยากได้นำเบอร์โทรไว้นำเบิ่งซั่นน่ะ
085
085
769
769
5807
5807 อ้าว ใหญ่อีหลีของเพิ่นนั่นล่ะ เหลือตัวเดียวในตลาดบ่อาจารย์ มีตัวเดียวในตลาดมื้อนี้เนาะ นี่แม่น นี่แม่น ของเจ้าอยู่บ่ บ่ บ่ ของเจ้า บ่มีราคา โอ้ บ่มีราคา บ่มีเจ้าของพี่น้อง เห็นตัวเดียวพี่น้อง เอฟซีทางนครสวรรค์เพิ่นอยากเบิ่ง มันมีเท่านี้แหละพี่น้อง บ่มี สายหูบ่เข้าตลาดเลยพี่น้อง ราคามันถูก ในตลาดเห็นตัวเดียวเท่านี้ล่ะ แต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ผู้ใหญ่ขายตัวไหนผู้ใหญ่
ครับ
ขายตัวไหน
โอ้ย
ได้พันต่อตัวเดียวนี่
นี่ผมต่อเขาเจ้า ผมว่าสิซื้อตัวนี้
ซื้อตัวนี้บ่ใหญ่
เออ
เอ้ย เพิ่นซื้อตัวนี้ล่ะ
เพิ่น
เนี่ย เอาไปขายว่ามันสิไปให้เฮ็ดกินนั่น
บ่ประจำเรา
ผมสิซื้อไป ไอ้มันเป็นแม่ลูกมันตัวนี้นะ
จักบาทก็ลูกมันน่ะ
ตัวนี้หมื่น โอ้ย ตัวนี้เพิ่นว่า 6,000
6,000 ผมว่า 6,000
เออ
ผมต่อเพิ่นบ่หลาย ผมให้เพิ่น 4,000 ต่อ 2,000
พัน
บ่หลายดอก 2,000 หนึ่ง
เนาะ
6,000 เอา
งามดีของเราอยู่
บ่ได้เลย เขาให้ห้า
เขาให้ 55 แล้ว ห้วย 55 เลยคือบ่ขายไง มันพอขายเลยเด้
มันบ่มีหยังพอบาท
โอ้ เอา ยังอยู่นำแม่มันเนาะ เพิ่นให้ 5,500 เบิ่งงัวน้อย มันงามก็มีราคาอยู่เลยพี่น้อง ถ้ามันงามมันก็เป็นราคาอยู่ โอเคของเรา ให้เพิ่นจักบาทก่อน
5,000
แต่ว่าข้อยว่าคันเขาให้ 55 พอขายเลย
เขาให้ 55 ว่าสิดึงหาเบิ่งเอาว่า
หนาดีอยู่ ถ่ายดีอยู่ ไปแต่เบิ่งของเพิ่น
ว่าหามันว่านั่นนะ ฮะ ซุ่มนั่นบ่ ซุ่ม
ตัวผู้ตัวนี้
8,700 8,700
ก็ส่งได้อยู่ ขายดีเนื้อพอได้อยู่เนาะ
เออ
ลดให้หน่อย ลดให้ได้หน่อย
ฮะ
ลดให้ได้หน่อย
เออ ลดให้ได้หน่อย
1,000
โอ้ย บ่หลายพัน แต่เมาก็ซื้อใส่เป็นพันนะนี่
นี่ เอาเมาออกติล่ะ
โอ้ย บ่แล้ว ขายไปนำกันนี่ล่ะ
โอ้ย ก็ลดค่าเมาก็ออก 1,000 ค่างัว 1,000 ก็ไปลด 2,000
โอ้ย ตาย ตาย
เหลืออยู่ 7,000
ว้า
เออ เนื้อดีไทยดีของเราอยู่ คันบ่ติดนอนเราได้ขายแล้วงัวตัวนี้ เออ จะเบิ่ง ไผสิเอาไปเข้าคอก จะเมากับ 1,000 เลย
จะเมากับ 1,000
เออ เฮ็ดจั่งใดเอา เพิ่นมักนำเบอร์โทรไว้
099 207 7752 พิกัดตะการ
มันไม่มีเนื้อบ่บัง
มันมีตัวน้อย ให้ละ 12,000 กว่า ไม่ได้ให้แพงกันช่างแล้ว กันช่างเขาบอกถูกจะตายอะ
ถูกอยู่ เมื่อวานผมไปถ่ายคลิปอยู่ ถูกอยู่ บังเต็มรถแล้วบ่
ยังครับ ได้ขาด
ควายได้กี่ตัวแล้ว
ควายได้ 21
โอ้ ได้เยอะอยู่ ควายพอซื้ออยู่เนาะ ควายเนาะ
ควายพอซื้อ
เออ วัวเยอะอยู่ วัวเยอะอยู่ แต่วันนี้ราคาแข็งหน่อยนะ วัวมันเยอะอยู่ แต่ราคาแข็งแล้ววันนี้นะ เออ
3,500 ไหม
3,500 บังให้เท่าไหร่ 2,000 บ่ มันขายได้อยู่บ่ให้ 2,000 บ่แม่นเอามาพอดีบ่ 2,000 กัน หมุนออกนำเพิ่นติ ขอเพิ่น 200-300 ติล่ะ ให้ก็สิมาจูงมันเมื่อยเห็นบ่นี่ วันนี้พ่ออาจารย์ปองเว้ย นี่บ่ ฮอด 40,000 อยู่บ่
เราว่า 40,000 15 ข่อยย้อน
ห่วย แต่ผู้ไทยเดี๋ยวเบิ่งบ่ทันได้ถามราคาก็ยังว่า 40,000 อยู่เนาะ ให้ 30,000 เท่าใดก็
37 จังได มันหลายคน มันหลายคน
หลายคนน่ะแม่งรูปง่าย มันรูปหลาย
หลายคนแห่งรูปง่ายแล้วอะ
มันรูป ผู้เดียวที่มันรูปบ่ได้ มันรูป 3,500 ไป ค่ารถนำก็ไม่
คนเนาะ
เอา 40,000 เพียงบ่สิได้เที่ยวเดียวนี้
โอ้ย 40,000 เต็มมันบ่เป็น
ครับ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 
ซื้อให้ด้วย
ขายบ่ได้
ได้คันเจ้าขายบ่ได้คนอื่นแม่งขายบ่ได้บ่แม่นเจ้าของแม่นบ่ล่ะ
เป็นยังไงบ้านี้ไอ้ 37,000 ก็สิเอาเพียง มันเฒ่าจนมันแตกลายง่าอะไรในงวดตัวนี้
ประมาณ
5 ปี
งัวเขาคอกเป็นใบซื้อขายรับเงิน รับเงินอยู่ในคอกเลยครับ
จะบอกให้ 37,000 พี่น้อง
ครับ แอร์บันน้องสองห้องครับแอร์บันน้องสองห้องมาหาเสียไทยนะครับ แอร์น้องสองห้องครับมาหาเสียไทยนะครับอยู่กลางสนามครับขอบคุณครับ
ที่50พี่น้องคักแห้ง
โชเฟอร์หนึ่ง
ได้ของเพิ่นบ่ล่ะได้ของเพิ่นบ่ล่ะ
โชเฟอร์หนึ่ง
สีแล้วบ่
ศรีสะเกษ
บ่ได้
รถนะครับ
บ่ได้ก็บ่ได้เอาบ่ผ่าน
797ศรีเกษครับ
คือบ่ขายให้เวียดงัวอ้วนเฮา
ฮะ
คือบ่ขายให้เวียด
เวียดเขาซื้อถูกอยู่แล้ว
เขาให้จักบาทนี่
หมื่นกว่าบาท
ฮอด 8,000 อยู่บ่
บ่ 3,000
มันบ่แม่นดอกหาตัวกันเลย 3,000 บ้านเฮาเขาก็สิซื้อที่ 3,000 บ่หาจะให้เวียดเด้นี่ พี่น้องมาเบิ่งฟังตลาดควายจักหน่อย ก็เป็นพิธีพี่น้อง เห็นบางดินเห็นว่าราคาควายมันถือมาเบิ่งราคาควายพี่น้อง ฟังจักบาทก่อน เป็นไงอาจารย์เนี่ยขายจะโคมเลยมื้อนี้ เนี่ยเขาคือว่าราคาควายถือแค่จังซั่นขายจังไดน่ะเขาขายจังไดน่ะแม่ใหญ่ๆนั่นน่ะฮะ ได้ 20,000 อยู่บ่แม่อ้วนๆนี่
บ่เก้าโอ้ 8,000
โอ้สิฮอดซองก็บ่ฮอดเนาะ ก็เพิ่นว่าควายมันพอฟังพี่น้อง 18,000 แม่บักง่าย คนก็เข้าตลาดดีอยู่เด้พี่น้องทั้งควายกัน นี่พระเจ้าได้ควายไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนี่หมื่นเท่าไดนี่
18,500
งามแน่ก็ขึ้นไปแน่เนาะเขามันงามเด้นะ 18,500 เนาะห้องซื้อดอกล่ะ
เออก็ต่อกันได้อยู่ห้องซื้อ
แม่ท่านเพิ่นขายอะไรไปเนี่ยน่ะ
จังหวะ
คือหนาดีอยู่ ห้องเป็นสันลาเพิ่นว่าพี่น้องเฮาเขาอยากได้กล้วยไปเลี้ยงกล้วยไปเพศไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะปึ๊ดโอ้เงาหางสุดยอดเลยเนาะ กระตำใหญ่ตำหนาน่ะพี่น้องราคามัน
ครับพวกงามมัน
ความงาม
ใหญ่ก็งาม
มันใหญ่มันหนาน้อยๆของรองแข็งแรงกับบ่ฮอดหมื่น
แม่น
ใส่ละลุงข่อยเราว่าสิมาซื้อโอ้เราบ่ซื้อหมื่น
ลุงเสียบ่
ซื้ออยู่ซ้ำหมื่นนี่มันบ่ได้กันดอกซั่น ไปรอเบิ่ง
ไป
หามันได้เนาะ เพราะมันใหญ่สีค่อยงามก็คือเก่าแล้วนี่ คือลดน้อยลงมากว่าเก่า คือลดน้อยๆ ลงมื้อนี้
ขายเบิดแล้วบ่
บักเถิกออกมาสองเทื่อสามเทื่อได้จักบาท สรุปเลย 20,000 เท่าใดมื้อน่ะ
ได้ขาย 25,000
เออ ผ่านอยู่ตัว
20,000
ผ่านอยู่ตัวนั้น หักเลี้ยงล้นเติบแน่
ซื้อบ่หลาย
โอ้ เป็นจังได๋มื้อนี้ เพิ่นคือว่าในห้างเขามาซื้อเขาก็ว่ามันถืก มันแม่นอยู่บ่
คือตัวข่อยตัว 5 บาทเนี่ยขาย 20,000 กว่า
นี่ ก็พอบางดีเราว่าควายมันถืกแน่เราอะ พ่อใหญ่แต่คือควายจ่อยคือเจ้าของแท้
จ่อยมาค่าถืกก็พอ
โอ้ จ่อยกว่าเจ้าของอีกบัด
เอาแล้ว เอาจ่อยลองเบิ่ง ถ้ามันนิ่มกว่ากัน ถ้ามาขี่รถจักรแม่บ่ดี
แม่กับลูกนี่
พอแต่แม่มันดูแลนำผู้บ่าวแหละพ่อ
มันมาสิฮอดหมื่น
โอ้ย 85 ร้อยบ่มีหมื่น
เออ ยังว่ามันสิฮอดหมื่นยังว่าว่าอยู่
เออ 85 ร้อย
โอ้ย
ใกล้สิได้กันนั่นล่ะ
อีต้นศาสตร์มันให้มันกินยาแหน่
มันเหี่ยว ควายพ่อใหญ่แต่มันเหี่ยว เออ ควายถืก ควายถืก บ่พอหมื่นนะพ่อเนาะ พ่อใหญ่แต่ควายถืก
เที่ยวหน้าสิเอามาไปส้นหั่งมีมือหั่งเพิ่มให้มันตอดให้มันไข่เนี่ยเด้อ
โอ้ย มันสิบาป เบอร์เนาะ เออ 086 257 8413 พ่อใหญ่แต่ควายถืก ควายงาม
เพิ่นว่ามันถืกแฮงมื้อนี้แม่น แม่นอยู่
มื้อนี้แพงเด้อ
นี่มื้อนี้แพง
ถืกแต่ควายจ่อย
โอ้ ถืกแต่ควายจ่อย เออ สิแม่น เออ ถืกแต่ควายจ่อยเราอะ สิแม่นความลาวอยู่ดอก 8,000 เอ้า คันงามมันบ่ มันแพงเนาะ
มันแพง เขาบ่ซื้อ ตัวเก่าบ่มีเล็กเบิดตะเทีย
พ่อจ๋าคือได้ควายงามแท้มื้อนี้
ครับ ครับ ครับ
โย คุยได้แล้วมื้อนี้เนาะ
ควายงามเกินราคา
แพงอยู่บ่ หมื่นเท่าไหร่
ควายอันนี้นี่มัน 12,500 แล้วดิ
โอ้ย มันบ่ฮอดหมื่นดอก ขายเพิ่น เพิ่นต่อบ่ฮอดหมื่นเด้ ข้อยฮู้อยู่ได้ เพิ่นต่อบ่ฮอดหมื่น
โอ้ บ่ว่ากันดอก
ขายอยู่บ่ฮอดหมื่น บ่ฮอดหมื่นขายอยู่ออกอยู่บ่ นี่ มื้อนั้นคือจังตัวใหญ่กว่านี้ คือจังขาย 9,000 หนึ่ง
นี่ก็นี่ตัวเดียวที่ไหน
นี่ เออ มันงามกว่าคุย
15,500 ตัวนั้น
โอ้ จังซั่นซั่นเด้อ
ครับ เอาไปเลยตัวนั้น
นี่ ตัวนี้เพิ่นจังสิว่า 12,000 บ่
มันควายคนละอย่าง
นี่ โอ้ย ว่าไปอีกแล้วนะ
15,000 ผมบ่ขายเตะปากผมอีก
โอ้ เป็นแนวนั้นบ่
ครับ
ตัวนี้รอดหมื่นเพิ่นบ่ขาย
โอ้ย มันเทิร์น 12,000 13,000 อะไรยังว่า
นี่ ว่าไปอีกแล้วบัด
ตัวละหมื่นค่ะ ตัวละหมื่นซื้อแม่
โอ้ แม่นความลาว แม่นความลาวอีหลีตัวละหมื่นเอา
ตัวนี้บ่จัก
เออ คุยได้เนาะ ได้โต ได้ควายงามมาพอจะคุยได้เว้ยมื้อนี้ 9,000 ก็ขายเขาก็บ่
ทะเบียน 7521 อุบลราชธานีครับ
เจ้าหวานเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ว่าแม่นเพิ่นสิขาย 9,000 เพิ่นสิขาย 12,000 อะ จังหวะมันแม่นอยู่บ่
เออ
มันแม่นอยู่บ่ โอ้ย
มันแม่นตัวเนาะ
มันบ่ฮอด 12,000
บ่ฮอดเท่าไหร่ซั่น
อุ้ย 10,000 ก็แพงล่ะ
แพงเดี๋ยวผู้ซื้อมันหลุบ
<laughs> บ่ หลุบก็จะเฝ้าขายละนอนที่เป็นหยัง เนี่ยมันเพิ่นแฮงตัวใหญ่ เพิ่นยังว่า 11,000 หนึ่งน่ะ
ใช่
นี่เพิ่นจูงเชือกอยู่นี่
คนนั้นสี
ฮะ
ถ้าของงามมันเนี่ย คันซ้ำเด็กน้อยงาม
โอ้ ว้า ตามความงาม